iPhone 12 อาจมีสีใหม่คือสี Dark Blue iPhone 12 อาจมีสีใหม่คือสี Dark Blue ถ้ายังจำกันได้นะครับว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง MacWhyBack และ Everything Apple Pro ได้ระบุว่า iPhone 12 จะมีสีใหม่อย่าง Never Blue ใช่ไหมครับ ล่าสุดทางเว็บไซต์ Digitimes ได้เผยว่า iPhone 12 จะมีสีใหม่คือสี Dark Blue เป็นครั้งแรกของ Apple เลยทีเดียวครับ โดยทาง Digitimes ได้เผยว่า iPhone 12 จะใช้สี Dark Blue เป็นครั้งแรก โดยทาง Apple จะปรับปรุงด้านสเปคทั้งกล้อง หน้าจอ และการเชื่อมต่อทั้งหมด นอกจากนี้ครับทาง MacWhyBack และ Everything Apple Pro ก็เคยระบุเพิ่มเติมว่า iPhone 12 จะมีทั้งสี Light Blue ม่วง และส้มมาให้เลือกอีกด้วยครับ เอาละครับ คราวนี้แฟนๆ Apple ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ